ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญประจำปีครั้งที่สองเป็นพิเศษค่ะเมื่อวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้พูดถึงว่ารัฐบาลนั้นมีความตั้งใจจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในทุกๆมิตินะคะรวมไปถึงสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเรื่องของอากาศสะอาดด้วยค่ะซึ่งถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานที่พวกเราคนไทยทุกคนพึงได้รับค่ะและก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องนำส่งสิ่งเหล่านี้ให้กับคนไทยทุกคนเราไปฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
อากาศสะอาดหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง พวกเราทุกคนทราบดีว่าในอีกประมาณเดือนสองเดือนข้างหน้านี้ ก็จะเข้าสู่ช่วง High Season นะครับเป็นช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างมากนะครับ ยืนยันครับรัฐบาลนี้เรามีความตั้งใจจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ในทุกๆมิติไม่ว่าเป็นทางด้านเศรษฐกิจ สิทธิเสรีภาพในการเลือก หรือแม้กระทั่งสิ่งพื้นฐาน อย่างเช่นอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานที่พวกเราทุกคนพึงจะได้ และเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ที่ต้องนำส่งสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน อย่างที่ผมเรียนครับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องที่รัฐบาลเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งมาผมเองผมก็ลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ไป สี่ห้า หนแล้วนะครับหนสุดท้ายก็วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมีหน่วยงานทั้งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรนะครับกระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่วยงานทั้งหลายได้ลงไปพูดคุยถึงเรื่องแผนงาน โดยภาพรวมทั้งหมดว่าใครต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับมีเรื่องที่เราต้องทำกันเยอะมากเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความรู้กับ พี่น้องประชาชนหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำการเกษตรที่ต้องไม่มีการเผานะครับแต่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจุดกำเนิดมันคือเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของปากท้อง นะครับการที่เขาปลูกพืชผลมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวหรือเรื่องของข้าวโพดก็ตามทีเนี่ย พอปลูกเสร็จแล้วก็ต้องมีการทำลาย พวกเศษทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตอข้าวซังข้าวโพดทั้งหลายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีการไถกลบค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับแต่ว่าไม่ขีดก้านเดียวก็สามารถทำงานได้ซึ่งเราไม่อยากให้ทำอย่างนั้น ทาง รัฐบาลเราเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ได้มีการให้องค์ความรู้ได้มีการจัดตั้งหน่วยงาน ที่รับซื้อ ซังข้าวโพดเข้ามาเพื่อที่จะทำ เรื่องของพลังงานทดแทนหรือว่าทำปุ๋ย นะครับเรื่องเหล่านี้เราก็ให้ความสำคัญอย่างสูง นะครับเรื่องของการเผาอ้อยซึ่งในฤดูที่ผ่านมานี่ก็มี น้อยกว่าที่คิดไว้นะครับเพราะว่าทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ได้มีการ กำชับ กับเรื่องนี้โดยละเอียดถี่ถ้วนนะครับ เรื่องของพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด นะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นของนิติบัญญัติ ซึ่ง เราพร้อมที่จะเสนอเข้าสภา หวังว่าจะเป็นวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ นะครับ